วันนี้ก็ต้องขอโทษ เพราะว่าเราผิด ต้องขอโทษเขาเพราะว่า
ขอโทษแล้วก็แบบ
เราก็ทำให้เขาเดือดร้อนจริงๆเราก็ต้องขอโทษเขาไง
ในเรื่องเพื่อนเดือดร้อนจริงๆแล้วก็ ไม่ได้เดือดร้อนธรรมดาเพื่อนๆก็คงจะเดือดร้อนมากๆวันนี้ถ้าหลังจากนี้ไปนานาจะไปทำงานหรือทำอะไรก็ตาม มันก็จะเป็นเม็ดเงินที่จะแบบ กลับไป ให้กับเพื่อนๆหรือว่า คนที่ เดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่เหลือเราก็ต้องไม่เหลือแม่เพราะว่าเราเองก็ทำผิดกับทุกคน วันนี้เราก็ต้องยอมรับแค่ว่า ไม่อยากให้คนมานั่งมองเพราะว่าเขาหนีค่ะเพราะว่า คือไม่รู้จะทำยังไงละแค่อยากให้เขาออกมายอมรับแล้วก็
ได้มีโอกาสได้ทำงาน
ได้ คือได้มีโอกาสได้ทำงานเพราะเขาตั้งใจอยากจะทำงาน
สำหรับวันนี้นะนานาแค่อยากจะบอกเพื่อความมั่นใจกับทุกคนนะคะวันนี้ไม่ว่าจะ partner เขาจะอยู่ต่อหรือเขาไม่อยู่ต่อก็ตามนะคะแม่ๆทุกคนนะลูกอยู่ใน YBL เรายังคงไปต่อ เรายังคงไปต่อแต่ตรงไหนที่เราอาจจะตัดทอนเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าอันไหนที่เราแบบตรงนี้เราลดกันนะเราก็คุยกันเพราะบ้านนี้เราเติบโตมาเป็น Family เราเติบโตมาเป็น ครอบครัว ส่วน Never Say Cutz ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับตรงนี้ Never Say Cutz เป็นบริษัทที่ไม่มีหนี้สินใดๆ ทุกคนพนักงาน Never Say Cutz 200 คนยังอยู่ในจุดที่ ปกติดีทุกอย่าง YBL เป็นลีกบาสเกตบอลนะคะขออนุญาตโปรโมทเด็กๆเก่งมากไปดูเด็กๆกันนะคะสนุกมาก
อันนี้นั่นเองก็ขอแบบ
เล่นบาสเก่งทุกคนมากๆเป็นบาสเกตบอลเด็กค่ะอายุ10 ขวบถึง14
เนี่ยความบ้าในความรักของเขาพี่เรื่องเนี้ย
อืม
คือความบ้าของเขาในความรัก
ทำด้วยใจ
ขาดทุน2 ปี
เขาบ้าหนูแบบไม่รู้จะพูดยังไงอยากจะ
อืม
ซ้ำเติมตรงนี้มากๆเพราะว่า
ใช่
อยากให้โอกาสเด็กอยากพอไปเห็นเด็กเก่งอยากทำอยากให้เขารู้สึกว่าอยากให้กีฬาเนี่ยมันพัฒนาอยากจะทำให้ดีอยากจะให้มีตัวตนอยากให้เด็กๆมีตัว
แล้วเด็ก
เกินตัว
ตน ใช้ทุกอย่างเกินใช้
เกินตัว
ถามว่าเอ้าเด็กเล่นบาสอยู่ตามสนามบาสเขาก็เล่นกันอยู่ทุกวันค่ะแต่อันเนี้ย พยายามเอาเงินเนี่ยไปลงทุนสนับสนุนเอากล้องเนี่ยมาถ่ายมาหาช่องมาจ่ายเงินมาโปรโมทต่อครั้งเนี่ยนั่นแน่นะแค่พูดตรงๆนะครั้งนึงมันเยอะมาก เยอะมาก แต่เนี่ยวันเนี้ยเขามายอมรับเขาก็ยังนั่งทำ เพราะว่าเขาอยากเขาทิ้งเด็กพวกนั้นไม่ได้เขาทิ้งไม่ได้
แล้วข่าวเนี่ยมันทำให้คนเขามาทำลาย
ใช่
ไม่เป็นไรแต่มันก็เป็น
งานที่มัน
การกระทำเราแหละป้า
ใช่มันคือความผิดนั่นแค่ความผิดแต่นั่นอยากให้พี่รู้ว่าวันนี้คือ
เข้าใจ เรายังไม่หยุดทำ
เอ้ยหยุดทำจริงๆแล้วจะบอกว่า
เพราะว่าเนี่ยเพราะเนี่ยพี่ รักทุกคน
YBL ขาดทุนแน่นอนค่ะไม่ต้องกังวล <laughs> ขาดทุนแต่ว่า ในความขาดทุนนั้นน่ะมันคือเราคือคนที่เคยแบบ
ชอบทำงานยิ่งใหญ่
ไม่ได้มีโอกาสอะเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่า เราก็มาจากครอบครัวที่เราก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสแล้วเราก็เหนื่อยมาตลอดเรารู้สึกว่า เด็กไทยเก่งแล้วก็รู้สึกว่าเขาแบบ
เก่งมาก
เก่งมากคือวันนี้ในไลฟ์เนี้ยไม่ได้ปักตะกร้านะแต่อยากให้ไปดูคือไม่รู้อะไรหรอกนะปักตะกร้าไปเดี๋ยวโดนคนด่าอีก
YBL คือลีกบาสเด็กค่ะที่แบบ อยู่ๆเขาก็ไปเจอเด็กที่มีความสามารถที่เขารู้สึกว่าไม่มีพื้นที่สำหรับเด็กที่อายุแบบต่ำกว่าแบบ15ปีเพราะว่าเขารู้สึกว่าเด็ก15ปีเนี่ยคือเด็กที่โตมากแล้วมีพื้นที่แต่วันหนึ่งเขาเห็นเด็กที่ยังเล็กแล้วเก่งเขาก็อยากทำพื้นที่ตรงนี้ออกมาให้เด็กๆได้ออกมาแสดงโอกาสพอเขาลงไปทำจริงๆก็เป็นคนอินสุดๆทำจริงแล้วเด็กๆก็เก่งจริงๆ
YBL ค่ะ
เก่งจริงๆจนพี่นาก็แบบ เต็มที่
เขา
เนี่ย
ให้ปักตะกร้าแล้วเขาก็จะว่าเราเป้าล่ะ
ไม่เราแค่อยากพูดว่าคืออยากแค่
เราก็ไม่ได้อยากจะแบบใช้จังหวะตรงนี้เดี๋ยวก็จะกลายเป็นว่า
มัน
มันไม่ใช่อะมันต้องอยากจะพูดเพราะวันนี้ไม่ใช่เราที่นานาพูดวันนี้คือมันมีคนบอกว่านานาจะไป ออกไปไหนจะหนีไปไหนอะหนียังไงอะลูกมันต้องเรียนหนังสือมันอยู่อย่างเงี้ยไปจะไปอเมริกาจะไปทำไมคือมัน
เนี่ยถ้ารั
ไปทำไมอะ
กมากอ่ะคือเนี่ยถ้าแม่ยังรักตรงนี้มากสนับสนุนลีกเนี่ยเอา คือ
สนับสนุนลีกบาสเกตบอลนะคะวันนี้ก็คือ
แล้วหนี้สินเราก็รับกันต่อไปแต่อย่างน้อยคือวันนี้ถ้าคุณได้เห็นว่า YBL เด็กมันเก่งจริงๆเนี่ยนะ
แล้วนานาตั้งใจทำจริงๆแล้วคุณรู้สึกว่าอยากจะรับ
คุณเอาไปต่อ
นี้ก็
สนับสนุนเข้ามาแล้ว
ซื้อเสื้อผ้า YBL ได้นะคะ ซื้อเสื้อผ้า YBL แล้วก็ อะไรอะ ของ merchandise ต่างๆของ YBL
คืออยากให้ทุกคนไปดูก่อนแล้วเข้าใจมันแล้วสนับสนุนออกมาเลยค่ะแล้วจะเข้าใจว่า มันคือ
นานาว่ามัน
เด็กๆมันคืองานดีแต่ว่า
คือฟาร์มอะเอางี้ดีกว่ามันเป็นฟาร์ม YBL เป็นฟาร์มที่ คือวันนี้นานาก็ hurt แล้วก็เสียใจกับเอฟเฟกต์ที่มันเกิดขึ้นนะแล้วนานาก็เข้าใจว่า partner เขาอาจจะรู้สึกแบบ
อุ้ยโดนด่า
ไม่มั่นใจซึ่งก็แบบ
ไหมฉันนี่
ไม่เข้าใจว่า
เออหงุดหงิดแค่นั้น
ทำไม
มันเสื้อ inner
คือน้องสาวมันกำลังด่านานาอยู่ค่ะคือไม่เข้าใจว่าทำไมแบบเราเกิดอะไรเหตุขึ้นเราก็เข้าใจเขาแล้วก็ respect เขาเนาะว่าเขาจะรู้สึกยังไงเราก็เข้าใจมากๆแต่ว่า มันก็มาจากการกระทำของเราแหละเขาก็เลยถึงคิดแบบนั้นคือเข้าใจทุกฝ่ายจริงๆ วันนี้นานาเชื่อว่าไม่มีอะไรนอกจากทุกคนก็อยากได้สตังค์กลับกันไปแล้วก็ สิ่งเดียวที่มันจะทำได้ ก็คือนานาก็ต้องทำงานแล้วก็พยายามจะแก้ปัญหาต่อไป แล้วก็นานาก็ไม่อยากให้หนทางในการทำงานของนานามันเล็กลงมันไม่ใช่ว่า ฉันยังอยากมีชื่อเสียงอยู่ตรงนี้อยากยืนอยู่ตรงนี้อยากจะ ไม่มีข่าวเสื่อมเสียหรืออะไรไม่ใช่เลยค่ะ คือแค่อยากมีพื้นที่ทำงานนะนึกออกปะคืออยากจะให้มันรู้สึกว่า ได้ยายได้ขายของได้ทำอะไรขาย แล้วก็ได้ให้เบี้ยเขา แล้วก็อยากอีแบบว่า ไอ้เลยที่มัน ถ้าเราให้ก็ไปเลียวเท้านี่นั่นคือเราหลดกันเท้านี้ได้ไหม แค่นั้นเลย ไม่รู้มีคนใต้จะเข้าใจไหมถ้าไม่มีคนใต้ไม่เข้าใจ ค่ะ
ไม่แบบ พี่จะมีคนอยากถามอะไรไหม
เขาไม่เข้าใจอ่ะ
มีคนอยากถามอะไรไหม
ไม่กล้าพูดเลย
เขาไม่เข้าใจว่าทำไม
ทำไม
เป็นเพราะอะไร
คือเหตุผลของการเราเล่าเพราะบางทีมันมีคนเข้ามาใหม่ใช่ไหมก็ จริงๆแล้วมีคนถามว่าเอาเงินไปใช้อะไรเอาไปทำอะไรอันแรกนะเมื่อกี้พูดไปรอบเดียวเพราะว่าเผื่อใครที่ยังไม่เข้ามาอันแรกอันดับที่หนึ่งคือ ไม่มี เกิดอะไรขึ้น
ไม่อะคือ
ไม่มีเรื่องของ อันแรกนะถ้าถามเรื่องของว่าเอาเงินไปใช้อะไรทำอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะคะคืออยากจะบอกว่าจำนวนเงินที่ทุกคนเห็นกันทุกคนได้ยินกันนะบางทีนานาเองไม่สามารถจะพูด exactly ชัดเจนได้ว่าวันนี้มันคือเท่าไหร่แต่ว่าสิ่งที่สำคัญมากๆนานาไม่ได้เล่นการพนันนานาไม่ได้เอาอะไรไปทำอะไรเสียหายนานา เริ่มมีปัญหามาจากจุดเล็กๆแล้วก็ นำมาทำธุรกิจซึ่งนานาก็ทำธุรกิจหลายๆธุรกิจ แล้วก็รวมถึง ทำธุรกิจที่มันเกินตัว ใช้คำนี้ดีกว่าแล้วบางที มันไม่สามารถที่จะ cover ได้หลังจากนั้นก็กลายมาสู่จุดที่ พันไปเรื่อยๆเพราะเริ่มที่จะเข้าสู่กระบวนการที่มีดอกเบี้ยจากที่ตอนแรกมันไม่มีดอกเบี้ยมันไม่เป็นไรแต่พอเริ่มมีดอกเบี้ยเข้ามามันเริ่ม หนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น เลยกลายเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างเยอะแต่ถามว่าไปถึงขั้นตัวเลข400หรืออะไรอย่างเงี้ยนานาจะบอกว่าจริงๆนานายังไม่อยากตอบแต่ขอบอกว่า ขอได้ตัวเลขที่ชัดเจน ก่อน นะคะ แล้วก็ ประเด็นอีกอันนึงคือไม่ได้หนีไปไหนไม่ได้ไปไหนเลยจะทำงานอยู่ตรงนี้ แล้วก็ขอเคลียร์ใครที่เขา ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกอย่างนานาทำเองทั้งหมด นะคะบุคคลต่อเต่าหรืออะไรใดก็ตามไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆอีกหนึ่งอย่างก็อยากขอโทษคนแรกก่อนเลยคือที่เข้ามาแล้วมีตรงนี้ก็คือวุ้น นานาอยากขอโทษวุ้นเส้นเพราะว่า มันกลายเป็นวุ้นเหมือนมาซวยเพราะนานาแล้ววุ้นแบบต้องมารับตรงนี้เพราะนานาวุ้นเส้นไม่เกี่ยวเลยค่ะวุ้นเส้นไม่เคยยืมตังใครวุ้นเส้นเป็นคนน่ารักมากวุ้นเส้นเป็นคนที่มีเพื่อนรักมาก ต้องให้วุ้นมาเดือดร้อนตรงนี้ซึ่งวันนั้นนานาเองก็หลายๆอย่างมันประดังประดาเข้ามาแล้ว ทุกคนก็อยากจะให้นานาทำตัวเลขให้เสร็จว่ามีอะไรยังไงบ้างก็เลยยังไม่ได้ออกมาพูดเมื่อคืนเนี่ยที่พูดไปก่อนเพราะว่าเตรียมว่าจะพูดวันนี้ รับไปก่อนว่าเป็นนานา จะได้ไม่ต้องไปหากันว่าใครจะได้ไม่ต้องไปพลาดถึงใครอีกแล้วก็มาถึงตรงนี้ ถ้าช้าไปไม่เร็วทันใจอันนี้ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่ผิดมากๆสุดๆเลยคือ นานาผิดที่ไม่พูดความจริงกับเพื่อน ผิดมากๆที่ไม่พูดความจริงกับเพื่อน ผิดมากๆที่เอาใครที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องมา กับเหตุการณ์นี้ให้เขาต้องมาเดือดร้อนด้วย ทั้งหมด เป็นเรื่องของนานาเองทั้งหมด นะคะ คนต่อ มาคือ ดาด้า วันนี้ดาด้ามาหาที่บ้าน เพิ่งเป็นวันแรกที่ได้เล่าเรื่องทุกอย่างให้ด้าฟังทั้งหมด เพราะก็ไม่ได้บอกความจริงกับด้าเหมือนกัน ไม่ได้พูดความจริงกับด้าเหมือนกัน แล้วด้าก็ต้องออกมาปกป้องนานา ขอโทษนะด้าขอโทษอีกครั้ง ด้าปกป้องแล้วด้าก็
โดนผลกระทบไปด้วย
โดนผลกระทบไปด้วยมีคนไปว่าด้าขอร้องเลยนะคะนานาผิดเองทุกอย่างแล้วนะไม่ได้เล่าเขาทั้งหมดแล้วเขาก็ด้วย automatic ที่เขายังไม่ได้คุยกับนานาทั้งหมดด้วยแล้วก็
โอเค
เขาก็เลยแบบพูดออกไป ทำไมต้องโกหก ก็มันไม่มีความกล้าพอเป็นคนที่ ถึงได้บอกว่าขยะแขยงตัวเองแล้วก็รังเกียจตัวเองจริงๆพูดไปบางทีเพื่อนอาจจะเข้าใจด้วยซ้ำวันนี้ถ้าใครอยู่ในตรงจุดที่นานาอยู่อย่าเป็นเลยค่ะมันแบบ มันทรมานมากอ่ะมันทรมานมากมันไม่ได้มีความสุขเลย มันมีแต่แบบเอ้า อันนี้เป็นยังไงอันนี้เป็นยังไงแล้วเดี๋ยวคนนั้นจะยังไงคนนี้คือมันสับสนไปหมดแล้วทำไมเราไม่พูดความจริงกับเพื่อน ทั้งที่จริงๆสุดท้ายแล้วนานาไม่ได้เอาเงินไป ทำอะไรที่มันแบบ เล่นการพนันไปซื้อหวยไป ลงทุนที่มันแบบโอ้โหแปลกปลอมหรืออะไรก็ตามคือมันไม่มี สุดท้ายแล้วมันคือ การทำธุรกิจและการทำอะไรที่มันเกินตัวกว่าที่มันควรจะเป็น บางอย่างก็ อยากจะช่วยใครเอาช่วยเขาก่อนเว้ยเขาลำบากเอาเว้ยกูช่วยเขาก่อน ไม่ได้พูดว่าอันนี้คือข้อที่ดีนะบอกก่อนมันไม่ได้เรื่องที่ดีเลยมันเป็นเรื่องที่แบบ
อย่าทำตามนะ
มันไม่
อย่าทำตาม
เป็นคนมันไม่เป็นสิ่งที่น่าทำตามเลยน้องเพื่อนสองคนก็อยากขอโทษน้องสาว กับเพื่อน สนิท เอ๋ คือนะไม่มีเอ๋ไม่มีแนนไม่มีพี่สาวนี้อยู่ไม่ได้จริงๆ เขาพยายามจะช่วยนานาออกมาจาก จุดเนี้ยมาครั้งหนึ่ง พี่อย่าเหนื่อยแล้วพี่พอแล้ว แล้วเหมือนเราก็ไม่ยอมรับอะ คิดว่าเต็งไปต่อได้ไปต่อได้ไม่ไหวไม่เอาไม่ฟังเว้ยน้องโกรธน้องโมโหน้องพูดถึงน้องถึงเพื่อนไม่ดีคือแบบ ไม่มีอะไรน่ารักเลยเว้ยโคตรน่ารังเกียจเลย ส่วนวันนี้ สำคัญมากๆคือพี่เว พี่เวต้องมามีปัญหากับเพื่อน สนิท ต้องมาไม่เข้าใจกับเพื่อน เพราะมันมาจากการกระทำนั้นล้วนๆเลยเว้ย ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามใครจะรู้สึกว่าพี่เวต้องรับรู้เรื่องนี้ ยังไงเขาก็ไม่รู้เขาเพิ่งมารู้ไม่นานนี้เอง เขาเพิ่งมารู้ไม่นานนี้เอง เพราะในทุกสิ่งทุกอย่างอะคือ พี่เวจะทำอะไรทำโปรเจกต์อะไรคือในบ้านเนี่ยนานาเป็นคนดูแลเรื่องการเงินทั้งหมด เขามีหน้าที่ก็คือ ไอจะใช้อันนี้นะไอทำนี้คือเราได้หมดได้หมด มันเลยกลายเป็นแบบพอเขาไม่ทราบเขาก็เลย ยังใช้งานใช้เงินหรือทำโปรเจกต์ต่างๆปกติ แต่วันนี้ถามว่าทำไมเขายังอยู่ถึงตรงนี้และยังอยู่ไปตรงนี้คือ เขาบอกนานาว่าวันนี้ถ้าสุดท้ายนานาเอาเงินไปเล่นการพนันหรือนานาเอาไปทำอะไรที่มันไม่ดีแล้วก็ตามเขาจะพานานาไป มอบตัวแล้วเขาก็คงจะแบบไปจากเราเพราะสุดท้ายพอเขามาเห็นเขาขอดูอย่างเดียวคือ statement slip ว่า นานาไปทำอะไร มันก็คือเอาไอ้นั่นมาใส่ไอ้นี่เอาไอ้นี่มาใส่ไอ้นั่นเอาไอ้นั่นมาใส่ไอ้นี่สุดท้ายพอเขาจะทำ MV มีจริงๆเอาแต่จริงๆไม่มีสุดท้ายจะทำอันนี้เอาได้ คือมันพันซ้ายพันขวาจนมัน งูกินหางอะ แต่สุดท้ายวันนี้นะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่เขา ได้รับผลประโยชน์ไปแล้วบ้างก็ตามหรือเพื่อนที่ยังได้ไปไม่ครบหรือแม้แต่ว่าใครก็ตามถ้าสมมติเขาไม่อยากจะ ลดอะไรให้เลยเขาอยากจะเป็นสิ่งเดิมที่เขา ยังคิดราคาเดิมหรือทุกอย่าง เอาจริง นานาก็ต้องจ่าย ได้เร็วที่สุดแค่ไหนก็อยากจ่าย อย่างที่นานาบอกค่ะวันนี้มีหนึ่งอย่างที่นานาแบบรู้สึกว่าวันนี้เรา เป็นสิ่งที่เรารอคอยมากๆคือเราอยากจะทำ โปรเจกต์อันนึงให้สำเร็จ แล้วก็ยังอยากให้ ในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการบริหารงานในเรื่องของการ ทำงานต่างๆอ่ะนานาค่อนข้างมั่นใจว่านานาไม่ได้บกพร่องในเรื่องงาน ไม่มีความรับผิดชอบไปทำงาน อันเนี้ยนานารู้สึกว่า ไม่รู้ใครรับรู้หรือใครเห็นบ้างแต่ว่านานามั่นใจว่าเรื่องของการทำงานนานาก็เอาดิเอาไหนเอากันเหมือนกันไม่เคยท้ออยู่แล้วทำเต็มที่ แล้วนานาก็ไม่ได้มาเลอะเทอะเรื่องงานว่าอันนี้บริษัทเราจะมาวุ่นวายเรื่องงานเลอะเทอะอันนี้นานาไม่ได้เป็นซีซัวแบบนี้มันไม่ใช่ ส่วน เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันเป็นปัญหาส่วนตัวของนานาล้วนๆเพราะฉะนั้น Never Say Cut YBL ยังคงดำเนินต่อไปแต่วันนี้นานาเข้าใจ partner นานาที่มองอยู่ถ้าไม่รู้สึกว่าไม่โอเค นานาก็เข้าใจเขาเขาก็ไม่ผิด ก็ มีคนให้ปักตะกร้า
บอกแล้วว่าไม่ปัก
ไม่รู้เลยว่ามัน
มีใครมีคำถามไหม
มีใครมีคำถามอะไรไหมมีแต่คนให้ปักตะกร้า
อืมจริง ปัก
ถามว่าขอโทษเพื่อนสนิททุกคนครบหรือยังก็ขอโทษทั้งเจอตัวขอโทษทั้งทางโทรศัพท์ นะคะ แล้วก็ ยอมรับกับทุกคน แล้วก็อยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน แล้วก็พยายามที่จะ
ขอโอกาสได้ทำงาน
แก้ไขแล้วก็ ขอโอกาสที่ยังจะได้ทำงานแล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองยัง ต้องมีความรับผิดชอบต่อไป ทางออกคือปักตะกร้า
ทางออกคือปักตะกร้าหรือเปล่า เอาเสียงรวม ไม่ให้ปักวะ
มีคนบอกไม่น่าเกลียดปักเลย ปักได้จริงใช่ไหม
ไม่ต้อง
เอาอีป้าบอกไม่ต้อง
อย่าเลยเรามาแสดงความ จริงใจที่จะพูด
พี่นานาค่ะ พี่แป้งฝากมาบอกว่า ตักตะกร้าเลยค่ะ
แป้งไหนอะ
ไม่ว่ากันใช่ไหม
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มันจะน่าเกลียดไหมอะมันแบบโอ้
อืม
เออมันแบบ
พรุ่งนี้ไหมอ่ะ
มีพี่นานารับไลฟ์ไหม เขาทำยังไงอะเขารับไลฟ์ยังไงอะ ฝากแบรนด์ที่จะติดต่อมา
อ๋อ
เหรอ
เออ
ทำยังไงอะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ คือยังไงอะฝากแบรนด์ที่จะติดต่อมาคือ ปักตะกร้าเลยมึงมากันใหญ่แล้วเนี่ย
ไม่ได้ ปักตะกร้าคนจะว่ายังไง
คนจะว่ายังไง ปักตะกร้าคนจะว่ายังไง บูม
นานาไรบีน่า ไลฟ์สดนะคะใน TikTok ชี้แจงเหตุผลต่างๆนะคะ เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ